มีไม้ multifunction อันนี้อันเดียวจบครบทุกฟังก์ชันการใช้งานใครไม่มีต้องรีบเลยนะ ตัวนี้เป็นของ ที เอ็น ดับเบิลยู ที ยี่สิบหก นะ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง เราสามารถทำเป็นไม้เซลฟี่ได้ รุ่นนี้ เขายืดลงหมุนได้แบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นติดจับ แน่นมากนะ เป็นตัวบีบจับ ซึ่งสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้ เสียบใส่กับโทรศัพท์อย่างนี้ได้เลย เป็นไม้เซลฟี่ที่เป็นแบบขาตั้งธรรมดา มาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลที่เป็นบลูทูธระยะ สิบ เมตร ไปวางติดกับตรงนี้ได้เลย ง่ายๆ สวยๆ แบบนี้ โดยที่เราหยิบจับสบายแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่า ภาพจะไม่คมชัด ดึงออกมาให้ยาวได้ด้วย ให้เซลฟี่ได้ เป็นขาตั้งกล้อง กดตรงนี้ ดึงออกมา ที่กดปล่อยไว้ตรงนี้ได้เขาก็เป็นขาตั้งกล้อง ลงมาเพื่อขาตั้งกล้องขนาดเล็กแบบนี้ ที่วาง พับออกไป วางแบบนี้ก็หมุนข้างออกมา แบบนี้ นะ ใช้งานง่าย ยังคุ้มไปมากกว่านั้นอีก เป็นที่วางธรรมดาธรรมดาแบบนี้ได้ด้วย เป็นกิ๊บจับถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองกล้องหน้าแบบนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนแล้วก็ถ่ายด้านหลังแบบนี้ก็ได้เช่นกัน มาพร้อมกับทับไฟคู่ ใหญ่มากแบบนี้เลย สอง นิ้วนะเพื่อนๆ เราใส่กรอบเข้าไป นี่ไม่ไงคุ้มไหม บอกแล้วว่าถ้ามีอันนี้อันเดียวจบเลย ไม้ multifunction ของ ที เอ็น ดับเบิลยู ที ยี่สิบเอ็ด นะ คุ้มมากราคาหลักร้อยแค่นั้นเอง รีบดูที่ตะกร้าก่อนราคามันจะเปลี่ยนนะ ก่อนที่ราคามันจะขึ้น แนะนำซื้อครบเซตเลย ครบชุดเลยมีไฟไปด้วย